เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะครับช่วงนี้นะครับพาไปดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์นะครับตอนนี้กำลังถูกพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับในโลกออนไลน์นะครับเป็นภาพที่บันทึกได้บนรถแท็กซี่คันหนึ่งโดยคนขับรถแท็กซี่คนนี้นะครับเป็นผู้หญิงนะครับก็ตะโกนโต้เถียงกับผู้โดยสารอย่างดุเดือดเลยทีเดียวก่อนที่จะไล่ผู้โดยสารลงจากรถนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันฮะ
เธอเรื่องมาก ไม่ได้เรื่องมากคุณออกนอกเส้นทางด้วย คุณออกนอกเส้นทางแล้วคุณไปไปลงไปไปช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย เอาถุงก่อนถุง ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อยค่ะ ไอ้โอ้ย
ค่ะ คือเรื่องราวเป็นแบบนี้คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเรียกโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้นะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาไปกับคุณแม่แล้วก็ไปกับลูก ตอนแรกเนี่ยก็ถามว่าจะไปที่สถานที่แห่งหนึ่งไหมเขาก็บอกว่าไป แต่ว่าพูดจาไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ปรากฏพอขึ้นรถมีการแวะจอดและคุยโทรศัพท์เป็นเรื่องของตัวเองค่ะแล้วค่ามิเตอร์มันก็ขึ้น ก็มีการจดเอกสารบางอย่าง หลังจากนั้นนะคะก็เนี่ยแหละค่ะ คือก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางหนีรถติดก็มีการกลับรถพูดง่ายๆคือออกนอกเส้นทาง ตอนหลังผู้หญิงที่เขานั่งมาเขาเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอลงดีกว่า ก็ไม่ได้ให้ลงกันดีๆไล่ลงจากรถแบบนี้นะคะ แล้วคือตัวผู้โดยสารเนี่ยยังลงไม่ทันจะพ้นรถก็พยายามจะขับรถหนีซะแล้วนะคะฝั่งของคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็มีการได้รับบาดเจ็บคือเป็นแผลที่ถูกข่วนเล็กน้อยด้วย
อืมครับ
แล้วคนก็เลยแชร์ความเห็นกัน แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนขับรถถึงอารมณ์ร้อนแล้วก็โมโหสุดๆขนาดนี้
ใช่ครับเพราะว่าในรถนี่ก็นั่งกันมาหลายคนนะครับมีเด็กด้วยนะครับน้องนี่ตกจากรถด้วยนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าผู้โดยสารเนี่ยโบกแท็กซี่คันนี้มาจากที่แพลทินัมนะครับกำลังจะไปส่งที่บ้านปรากฏว่าถูกไล่ลงจากรถซะก่อนแถวแถวแฟลตดินแดงนะครับหลายคนก็มองว่าอยากให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเข้ามาเร่งตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ